สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับลูกเนียงค่ะ <coughs> มีลูกเนียง มีหัวไชเท้าดองค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้งฮ่องเต้ลวกค่ะ แล้วก็มีซุปกระเจี๊ยบ อันนี้แม่บ้านมินเป็นคนทำให้นะคะ เขาทำจืดไปหน่อยแต่ว่าโอเค คือเอาไว้แบบซดโล่งคอ เขากลัวแบบว่ามิ้นจะเค็มไง เขาก็บอกว่าไม่กล้าแบบอันนี้เยอะ แล้วก็มีปลาทูค่ะ ซื้อมาเข่งหนึ่งสี่สิบบาท มีสามตัว อันนี้มิ้นซื้อมาสองเข่งเด็ก เด็กๆกินไปสองเข่งค่ะ แต่ไม่ใช่เด็ก เด็กๆกินไปสองตัว แล้วก็มิ้นก็กินสี่ตัว แต่มิ้นว่ามิ้นกินไม่หมดแน่ๆ แล้วก็น้ำพริกก็น้ำพริกมะนาวค่ะ ตั้งชื่อให้ละ ตั้งน้ำพริกที่ตัวเองทำ ก็คือเป็นน้ำพริกมะนาว มิ้นเอาน้ำพริกมาขยำแสบมือแน่ๆ <laughs> ถ้าเป็นน้ำพริกมะนาวมันจะแสบมือค่ะ หอมมะนาวมาก อืมปลาทูไม่กรอบแล้วเพราะว่าทอดตั้งแต่เช้าแล้วแล้วแบบมิ้นเพิ่งได้กินข้าวตอนเที่ยงอะค่ะลูกเนียงอันนี้เป็นแบบแก่นะคะ ปกติมิ้นจะชอบกินแบบว่าไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงปลายฤดูของลูกเนียงหรือเปล่ามิ้นไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดใครอยากใครสนใจอยากกินนะคะอืมมิ้นไม่แน่ใจว่าสามโลสามโลร้อยห้าสิบรวมส่งว่ามิ้นไม่แน่ใจนะคะ ลองไปถามอ่า เฟซบุ๊ก อันนี้นะคะ เพราะว่ามิ้นซื้อมาหลายวันแล้วมิ้นไม่รู้ว่าราคาเขาปรับแล้วหรือยังนี่ค่ะ ตาม เฟซบุ๊ก นี้เลยนะคะ อันนี้มันจะกรอบค่ะ กรอบแบบต้องคนฟันดีๆหน่อยนะมันแก่มินก็เลยแบบซื้อมาดองค่ะ แม่บ้านดองให้หัวไชดองหัวไชเท้าดองแม่บ้านก็ดองให้ค่ะ ต้นหอมลวก ซื้อช้อนมาใหม่ละ ช้อนซดซุป สะใจมาก ชอบ ชอบสดดังๆ อันนี้คือแบบไม่ปอกเปลือกนะคะ ดองไปทั้งหัวเลย แม่คุณแม่บ้านไม่หั่นเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย ถ้า ใครไม่อยากให้มันเป็นเมือกมินว่าไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นแบบใส่ไปเป็นลูกอ่ะมันจะเมือกมันจะน้อยหน่อย ลูกเนียง ถ้าลูกแก่มันจะ บางสายพันธุ์มันจะเหนียวแต่สายพันธุ์นี้กรอบค่ะ ไม่รู้สายพันธุ์อะไร หลายคนไปทำตามแล้วนะคะเออซุปกระเจี๊ยบอะ มีคนบอกว่าอร่อย แล้วก็มีคนบอกว่าไม่อร่อยด้วย <laughs> บางคนไม่ชอบเมือกไงก็จะบอกว่าไม่อร่อย แต่มินชอบเมือกมันนี่แหละ อร่อย เดี๋ยวนี้มินกินข้าวจานเดี๋ยวมินก็อิ่มมากแล้วอะ ตั้งแต่กินข้าวมื้อเดียวอะค่ะมินกินข้าวแบบเยอะเกินไม่ได้เมื่อก่อนนี้แบบว่า ต้องกินข้าวแบบสองมื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้กินข้าวมื้อเดียวก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วอะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ กินข้าวหมดแล้ว โอเคค่ะ วันนี้มินก็ขอบคุณทุกคนเลยที่รับชมจนจบนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ